มืออย่าตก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  ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้เราจะเดินไปแล้ว ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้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  ช่วยได้ เราช่วยได้ เราช่วยได้ ช่วยได้ทุกคนนะครับ
พูดเลย จะส่งให้พี่ท็อปส่งให้พี่ท็อปเดี๋ยวคนคิดถึง
เฮ้เฮ้เฮ้ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่อยาก ดีเจบอล ดีเจบอล อยากย้ายไปสนุกต่อนะครับ เชิญด้านบนได้นะครับ เรียนเชิญด้านบนบนด่วนนะครับ แต่ต้องเป็นประชาชนนะครับ ขอด้วยประชาชนด้วยนะครับใครที่ขึ้นด้านบนนะครับด้านหลังนะครับ สถานที่เราจะเริ่มนะครับ
เว้ยใครวะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ เยอะ Let's go.
มาเว้ย มานักสด
ดีเจบอส ดีเจบอส ขอเสียงคนรักเดอะแบงค์ดังๆหน่อยแล้วขอเสียงคนรักเดอะแบงค์ดังๆหน่อยแล้ว
The world has stopped. อื่น อ่ากลุ่มนี้หนีพ่อหนีแม่มาเที่ยวแล้วครับ อ่ากลับบ้านนะลูกไปกินข้าวไข่เจียวกลับบ้านด้วยแต่แต่อุดหนุน ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งอร่อยครับ ไอ้เหี้ยที่เรด้ากาม ไง ครับตอนนี้ผู้คนกำลังทยอยกลับบ้านครับ คือกลับบ้านหรือไปโรงแรมผมก็ไม่รู้นะ อ่าอันนี้กลุ่มนี้หนีพ่อหนีแม่มาเที่ยวครับกลับบ้านดีนะครับกลับบ้านดีครับอ่า ลูกชิ้นปิ้งสิบบาทครับลูกชิ้นปิ้งสิบบาทอร่อยมาก ครับผมวันนี้รถรถสุดยอดครับลูกชิ้นปิ้งสิบบาท ไม่สิบบาทครับ ไม่มีใครสนใจลูกชิ้นปิ้งกูเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ลูกชิ้นปิ้งชิ้นปิ้ง
ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกูไอ้เหี้ยมีกามอ่า
ปิ้ง
ไอ้นี่เป็นเกย์นะไอ้นี่เป็นเกย์นะจ้างไว้เป็นเกย์
เกย์ครับ
เก้า อ่าอันนี้กลุ่มนี้ก็หนีพ่อหนีแม่มาเที่ยวนะครับสามเย้ผมนะครับผมมือนะครับ ให้ให้กล้วยหน่อยให้กล้วยหน่อยให้กล้วยหน่อย มันมันมัน ไอ้มันจริงพี่โอ้ยสุดยอดเนี่ย สุดไปโอเคพี่มันนี่ไอ้วะหยุด ครับวันนี้แม่งวันที่สิบสี่สิบสี่เมษายนเฮียแม่งให้เล่นวันสุดท้ายวันสุดท้ายของต่อสาร เฮียแล้วพรุ่งนี้มันก็ไม่ต้องเล่นอีกเลยแต่วันนี้คนนั่งเยอะมากเฮียดูดู คนนั่งบานไปหมดเลยเฮียเอ้ย สายจู สนุกได้วันนี้วันนี้สนุกกันได้ ไอ้เฮียนี่หลวงพี่หลวงพี่นิวกลางมากกลางมากหลวงพี่นิวกลางมากหลวงพี่นิวกลางมากอยู่กับน้องฟางน้องฟางมันก็อยากจะเอากลางมากไอ้เฮีย เราไม่มีเราไม่มีฟอร์มไงรู้รู้เอ๊ะหนีป่ะ
จริงไงจริงอ่ะ
เด็กเล็กแดงเที่ยวกันหมดเลยครับนี่ครับ ไม่ไม่เยี่ยมมาครับเย้
เออแม่งแกล้งอ่ะ
เย้
ยอดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เรา
วันไหนวันไหนโค้ชไปเลยจริงคุยแล้วกูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่มีแม่งดีอ่ะ ตั้งแต่เล็กแดงมานี่หนีพ่อแม่มาครับ
เย้
เออปุ้ อะไรเหรอไอ้สายไอ้เจ้านี่จ๋ามากนะครับเพื่อนผมน้ำเรื่องนี้เดี๋ยวกูตัดออกกูตัดออกไอ้สัตว์กูตัดออก
เนี่ยมันต้องแบบนี้พี่น้อง
เชฟ ปาก
อ่า
ใครวะไอ้เจนไปไล่ตอนหนูน้อย พ่อแม่พามันหนีเที่ยวครับผมครับ วิดีโอครับ กีกาวิดีโอกีกาเว้ย
ทัน ดูดิเวลากูฆ่าไปมึงก็ถ่าย
ติดตามกดสับตะไคร้ได้นะครับในช่องผมนะครับ ยูทูบ ทำไมนะครับ
อ๋ออ๋อตามพัน เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยน้องน่ารักเชียว
แล้วแต่นะ
เย้
นี่ไง กูกูอยากมี
แม่เหี้ยคนเข้าแม่ก็คนออกไงเหี้ยมันสลับกันไงคนมันเยอะเหี้ยไง ยอดครับเฮ้ยเหี้ย พังมาแล้วตัด
ให้ควยเหรอให้ควยต้องหัว
โอ้ย
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะถ้าจุ้ยโดนจุ้ยก็โดน